ไม่อยากเป็นตัวเลือกของใคร จงอย่าทำ2สิ่งนี้ คลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งนะครับที่ผมออกมาเตือนน้องๆหญิงสาวหลายๆคนว่าจงระวังไว้และถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับคุณก็สามารถที่จะแชร์ให้เพื่อนๆคุณได้เพราะว่าคุณอาจจะตกอยู่ในสภาวะแบบนี้สิ่งนั้นก็คือข้อที่1อย่าให้ทุกอย่างหลายคนมักจะยอมแลกความรักด้วยกายของเรา ยอมผู้ชายดีกว่าผู้ชายจะมาเร่งเร้าว่าไม่รักจริงหรือเปล่าไหนว่ารักกันไงเรารักเธอตลอดนะเราไม่ทิ้งเธอหรอกมาเป็นของเราเถอะนะอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับถ้าเกิดคุณได้ยินคำนี้ผมไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนั้นจะเลวร้ายซะทีเดียวนะแต่ว่าคุณจะต้องถอยห่างออกมาก่อนว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วเว้ยถ้าเกิดต้องการเรืองร่างฉันต้องการฉันยังเพิ่งจะคบกันเองอ่ะมันไม่โอเคหรือเปล่าวะยังเรียนหนังสือกันอยู่เลยอ่ะมันไม่โอเคหรือเปล่าวะถ้าสิ่งนั้นคุณให้ไปแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่ความรักเขามักจะจืดจางลงแรกๆอาจจะรู้สึกดีแต่พอผ่านระยะเวลาเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกเฉยชากับสิ่งที่เป็นคุณและเมื่อเวลาผ่านไปนานๆคุณเคยได้ยินใช่ไหม3 5 7 9อะไรประมาณนี้ที่หลายคนบอกว่าเอ้ยระวังนะเว้ยเดี๋ยวถึงเวลาปีเนี้ยพอครบรอบปี3ปี5ปี7ปี9ปีเนี่ยจะมีโอกาสเลิกกับแฟนนะเว้ยและหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆระวังแค่ไหนก็เป็นเว้ยไม่ต้องดูหมอนะครับผมจะบอกได้เลยว่ามันเกิดจากการเย็นชาหรือว่าชินชาในสิ่งที่คุณทำต่อให้คุณให้เขามากแค่ไหนรักเขามากแค่ไหนเขาก็เดินจากคุณไปอย่างแน่นอนถ้าเกิดสิ่งนั้นคุณให้เขาเร็วเกินไปยังไม่ถึงวัยยังไม่ถึงวันที่เหมาะสมคุณอาจจะค่อยๆขยับพอเรามั่นใจเข้ามากขึ้นอาจจะเริ่มกอดอาจจะเริ่มจับมืออาจจะเริ่มเดินไปไหนตอนไหนด้วยกันก็ได้แต่อย่าเพิ่งไปถึงขนาดว่าให้เขา หมดทุกอย่าง ทั้งตัวและหัวใจเกินไปนะครับและคุณก็จะไม่ใช่เป็นตัวเลือกของเขาและมาสู่ข้อที่2อย่าวิ่งตามจนเกินไปและหลายคนเนี่ยสังเกตไหมเมื่อเราคบกับใครไปแล้วความรักมันดู drop ลงใช่ไหมเราก็มักจะทุ่มให้เขามากขึ้นบางคนมีเงินก็ทุ่มเงินบางคนมีใจให้ก็ทุ่มด้วยใจทั้งหมดวิ่งตามเขามันเหมือนเราวิ่งตามเขาตลอดไป คุณรู้หรือเปล่าครับว่าใครก็ตามที่วิ่งตามกับอีกคนหนึ่งเขาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ คุณก็จะวิ่งตามอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามที่คุณหยุดแล้วกลับมาคิดกลับมาเพิ่มศักยภาพตัวเองกลับมาเพิ่มความสามารถมาเพิ่มเสน่ห์ในด้านต่างๆของตัวเองและหยุดเขาก็จะหยุด มันเป็นธรรมชาติครับคนเราจะวิ่งตามกันเมื่อคนหนึ่งหยุดคนหนึ่งมันต้องหยุดก่อนแหละเขาก็จะสงสัยว่าเอ๊ะคุณหยุดเป็นเพราะอะไร คุณเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อคุณปรับลุคตัวเองเมื่อคุณดีขึ้นเก่งขึ้นรวยขึ้นหน้าตาดีมากขึ้นคุณจะเป็นคนเลือกมากกว่าผู้ชายคนนั้นเพราะฉะนั้นคุณจงหยุดวิ่งตามเขาก่อนกลับมาดูแลตัวคุณเองก่อนกลับมาดูแลสภาพร่างกายของเราให้ดีขึ้นให้ดูสวยเลิศเชิดหยิ่งอีกครั้งหนึ่ง ผู้ชายก็จะหันมามองหยุดและหันมามองว่าเกิดอะไรขึ้นวะเขาอาจจะหึงหวงคุณมากขึ้นก็ได้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมีคนใหม่หรือเปล่าวะเห็นไหมครับกลายเป็นสิ่งที่เขาอะกลับมาสนใจคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วช่วงนี้นะครับคุณก็ต้องเว้นระยะห่างให้มันถูกต้องเหมาะสมแล้วคุณจะได้ใจผู้ชายคนนั้นกลับมาอย่างแน่นอนแต่ผมจะบอกเลยว่าหลายๆคนที่ปรับวิธีนี้นะปรับจนตัวเองอะดังขึ้นรวยขึ้นเก่งขึ้นสวยขึ้นถึงตอนนั้นอะคุณเลือกคนที่ไม่ทำให้คุณเสียใจก็ยังได้มีคนให้คุณเลือกอีกเยอะแยะมากมายดังนั้น ถ้าคุณไม่อยากเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวเลือกหนึ่งของผู้ชายคนนั้นจงอย่าทำสองสิ่งนี้ครับ